อันถัดไปนะครับเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับบริการของคนไทยบ้างนะครับ บริการนี้นะครับเป็นบริการสำหรับคนที่บางทีเนี่ยเราเข้าอินเทอร์เน็ตปุ๊บเอ๊ะอาทิตย์นี้วันนี้เนี่ยมีเรื่องไหนเด็ดๆบ้าง
อืม
คือหลายๆคนเนี่ยนะครับเล่น Facebook เองเนี่ยก็คิดว่ารอให้คนแชร์มา แต่บางครั้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนดันไม่แชร์พอเพื่อนดันไม่แชร์ปุ๊บเราตกข่าว
เออไปคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเอ้ยอะไรทำไมยังไม่เห็นคลิปนี้อีกทำไมยังไม่ได้ข่าวนี้อีก
อย่างล่าสุดนะครับ
ฮะ
คุณได้ดูคลิป10ล้อหรือยังครับ
10ล้อเบียดกระบะตกข้างทาง
ผมเชื่อว่าหลายๆคนในห้องในที่นั่งดูDigiLife อยู่เนี่ยหลายคนบอก10ล้ออะไรของคุณแก่
10ล้ออะไรแต่คนที่ดูแล้วก็จะแบบว่าดูหรือยังดูหรือยังอะไรอย่างนี้ฮะ
เออใช่ไหมฮะ ใช่นะครับ นี่คือบริการ Social.gg นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยที่พัฒนาโดยบริษัทคอมพิวเตอร์โลจีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไง เปิดดูสดๆเลยนะฮะ
ฮะ
เรา
เดี๋ยวกล้องจะช่วยจับนิดนึงนะครับ
เราก็มีคอมพิวเตอร์ Apple แต่ Apple ไม่สปอนเซอร์เรานะฮะ ปึ๊บ
ปึ๊บนี่คือหน้าเว็บไซต์หน้าหลักนะครับก็คือคุณผู้ชมสามารถเข้าถึงหน้าเว็บนี้ได้เหมือนกันโดยการเปิดหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เข้าไปที่
ครับ ใช่ฮะ social.gg
social.gg นะครับแทนที่จะพิมพ์ www. อะไรก็คือพิมพ์ social.gg ได้เลยนะครับ
หน้าที่ของตัวบริการนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ จะกวาดมาว่าตอนนี้บน Facebook นะครับเขากำลังพูดถึงอะไรอยู่ ที่ฮิตๆอยู่นะฮะจากเว็บจากข้อมูลมากมายนะครับอันนี้คือเพจคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกยอมรับเลยว่า ข่าวที่ตอนนี้พูดเยอะสุดไม่พ้นเรื่องของการระเบิดที่เพิ่ง
ต้องบอกว่าทั้งหมดที่ Social GG กวาดมาขึ้นหน้าแรกนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงอะไรแต่คือเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะที่สุดตอนนั้นนะครับนี่คือไม่ใช่เรื่องที่คุณแก่ถูกไม่ใช่คุณแก่เลือก
อ่ะฮะ
นะครับนี่คือเป็นเรื่องที่คนกำลังพูดถึงมากที่สุดในอินเทอร์เน็ตณเวลานั้นๆอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
แต่คุณสามารถที่จะเลือกเพิ่มแบบว่าเช่นแบบว่าหมวด auto นะฮะเขาก็จะไปกวาด
ก็คือ เฉพาะรถยนต์มา
ใช่ฮะพวกแบบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ จากเพจรถยนต์ต่างๆมา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
รวมถึงจะมีหลายหมวดหมู่เลยนะครับ
ใช่
อันนี้ในหมวด
แล้วรถยนต์มาทำไมมันกลายไปเป็นณเดชน์ไปแล้วล่ะนะฮะ
ก็ต้อง
ลองดู
ลองกวาดดูนะครับว่ามันมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับมีหมวดหมู่ของ e-commerce นะครับ
ของ education มี health นะครับ
นะครับนี่ e-commerce นะครับว่าสินค้าไหนอะไรยังไง
ผมว่าเนี่ยรถยนต์ ผมว่ารถยนต์เรากดผิดมา
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะ หรือเราจะมีไปมีหมวดอย่างเช่น พวกแบบหมวด สมมตินะฮะเช่น
มีหมวดบันเทิงหมวด
นี่การเมืองมาเลยอะไรอย่างนี้
การเมืองเลยอะไรอย่างนี้ครับ
คือถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามอะไรเข้า social.gg นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์มหาศาลที่แบบว่าไปกวาดมาจากแหล่งที่แบบบางทีคุณไม่ได้ follow เพจนี้ คุณไม่ได้กดไลค์เพจนี้
ครับ
และแต่ว่าคุณไม่อยากพลาดอะไรปุ๊บเนี่ยเขากวาดมาให้นะครับ นอกจากนี้นะตัวเว็บเองเนี่ยนะครับ ทางผู้พัฒนาบอกล่าสุดนะครับว่า support มือถือแล้ว
ครับ
บนมือถือก็สามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเนี่ยครับมือถือนะครับ เล่นแต่เล่นจริงเลยนะฮะ
เป็น mobile site
นะครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่เราต้องเอามาให้ดูสดๆก็คือไม่ได้
เน็ตมันช้านิดหนึ่ง
capture มาให้ดูก่อนหน้านี้เพราะว่ามันจะเป็นเทรนด์ณตอนนั้นเลยคือหมายความว่าณเวลาที่เราเข้าตอนนี้เว็บเนี้ยเข้าตอนนี้กับเข้าไปอีก1ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันละ
นะฮะ ใช่ครับ ซึ่งมันจำเป็นมากที่แบบว่ากับคนที่แบบยังไงฮะคนที่ทำคอนเทนต์พวกเว็บไซต์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับจำเป็นที่ต้องดูว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์ถึงไหนแล้ว
ฮะ ครับ
แล้วบางทีคือแบบว่าเราอยู่หน้าคอมเนี่ยเราเปิดเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์เนี่ยบางทีมันเสียเวลา
อืม
Facebook ต่างๆนะครับเขามีการกวาดคอนเทนต์มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นคือใช้ social.gg ได้เลยนะครับบริการนี้เป็นบริการฟรีนะฮะคือคุณเข้าไปดูได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับแนะนำให้ลองไปใช้ดู
ครับ อืม
คนไทยเขาเรียกว่าคนไทยพัฒนาเองด้วยนะครับ